จัดชุดในงบ หนึ่งพันสามร้อย บาท ได้อะไรบ้าง นี่อยากรู้ใช่ไหม ไปดูกัน
ถ่ายแล้ว
จัดชุดกันอีกแล้วนะครับซิดชุด <coughs> ขออภัยนะครับ ชุดนี้นะจะได้เป็นรอก WEEBASS นะครับนะลูกค้าไม่ได้ request อะไรมา WEEBASS OSAKA เบอร์พันนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ สวยงามมาก แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับ ตามชอบเลยก็หมุนตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ คันที่จัดให้เป็นคัน UFO นะฮะหกฟุต weight แปดยี่ห้าแบบนี้เลยนะ เล่นงานปลาช่อนเนี่ยดีมาก สายที่ใส่ให้ไปเป็นสาย พี อี กันหน้าของ WEEBASS นะครับ เป็นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เพิ่มเติมให้ในชุดนะครับ เพิ่มเติมให้ในชุดนะ ก็เป็นพวกกบยางอ่าปลายางเมกะโลดอนนะครับ กิฟแล้วก็กระดี่ไก่ชนนะอ่าเซตเนี้ยนะครับไอ้พวกนี้ลูกค้าสามารถกดซื้อแยกได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าทางร้านจัดให้ครับ จัดชุดกันนะเบียร์บอกเลยจัดชุดกันนะเบียร์บอกเลยหวานเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับนะ ลูกค้าให้ใจนะเบียร์ให้ของแน่นอนอยู่แล้วครับผมจัดไปครับเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยนะ นี่เซตนี้เลยครับเบ็ดเสร็จเซตนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แต่ว่าลูกค้าเลือกเก็บปลายทางก็ขออนุญาตเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับนะนะครับถ้าลูกค้าที่อยู่ใน TikTok ก็สามารถจิ้มตะกร้าหน้าคลิปได้เลยครับ สินค้าจะลงให้เป็นรายการเลยเหยื่อยางในเซตนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถกดสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับกบปีศาจตัวละหกสิบบาทนะครับ แล้วก็กบวะฮูตัวละห้าสิบห้าบาทนะให้กบยางนะให้ไปสองตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อติดเผื่อขาดมันขาดอยู่แล้วแหละนะก็เลยให้ไปสำรองไปสองตัวนะครับแล้วก็ปลายางของน้าเจมส์เนี่ยเมกาโลดอนเนี่ยตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทมีให้สองตัวเกี่ยวตะเบ็ดให้พร้อมก็เป็นงานตีผิวน้ำนะครับส่วนนี่กระดี่ไก่ชนก็เป็นงานใต้น้ำนะครับนะนะครับก็ request ให้นะเบียร์จัดให้นะครับแล้วก็กิฟต์อีกหนึ่งถุงนะครับกิฟต์สองร้อยสามสิบบาทนะเบอร์นี้พอตกปลาช่อนนะครับลูกค้าบอกเน้นเน้นงานช่อนก็จัดไปครับเนี่ยคันตัวนี้เน้นงานช่อนได้สบายๆราคาแค่สี่ร้อยบาทเองนะคันตัวนี้นะแต่ว่ารอกเนี่ยโอซาก้าเนี่ยจะหมดแล้วของมีไม่เยอะนะครับของมีไม่เยอะเพราะงั้นรีบๆจัด